สวัสดีครับพบกับรายการเปิดประตูสมหาวิทยาลัยครับในวิชาสังคมศึกษาครับซึ่งนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นั่นเองครับเศรษฐศาสตร์ตอนนี้เราเดินเรื่องไปเกี่ยวกับพวกเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศแล้วนะนี่ดูซิว่าเวลาทำเศรษฐศาสตร์กับระหว่างประเทศนี่มันมีเรื่องอะไรบ้างหลักๆ ก็จะมีเรื่องของการค้ากับต่างประเทศครับการลงทุนกับต่างประเทศเนาะแล้วก็การรวมกลุ่มกันระหว่างประเทศเหมือนกันคราวนี้เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของการค้ากับต่างประเทศครับนี่จะบอกว่าเวลาเราค้าต่างประเทศเนี่ยมันจะมีอุปสรรคหนึ่งสำคัญมากๆเลยที่ทำให้การค้าระหว่างประเทศกับการค้าในประเทศเนี่ยมันแตกต่างกันก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วก็คราวนี้เวลาการค้าต่างประเทศเนี่ยจริงๆก็จะมีการค้าในหลายๆรูปแบบแล้วแต่ว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะมีนโยบายการค้าระหว่างประเทศแบบไหนก็ตามเนาะก็เลยมาดูดีกว่าครับเจ้านโยบายการค้าต่างประเทศเนี่ยมันมีกี่แบบกี่เวอร์ชันบ้างมาดูดีกว่าครับมาสไลด์เลยนี่นโยบายการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจะมี2แบบเราประเทศเขาใช้งานเนาะแบบแรกคือ1เป็นแบบนโยบายการค้าเสรี ชื่อก็บอกว่าค้าเสรีแปลว่าอะไรครับแปลว่าจะขายอะไรก็ขายเลยแปลว่าถ้าเกิดเราจะไปค้าขายกับประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยสามารถเดินเข้าไปขายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมามีเงื่อนไขมากมายเงื่อนไขเช่นเรื่องของภาษีก็ไม่มีเก็บภาษีอาจจะเก็บนิดเดียวใช่ไหมครับไม่ได้มีข้อจำกัดหรือการถูกเลือกปฏิบัติใดๆอันนี้เรียกว่าการค้าเสรีครับซึ่งมันดีนะมันทำให้ตลาดกว้างขึ้นทุกวันนี้โลกเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการค้าแบบเสรีมากขึ้นเหตุผลครับที่ทำให้โลกเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการค้าแบบเสรีเนี่ยมีหลายเหตุผลเหมือนกันนะเหตุผลแรกคือหนึ่งเลยตลาดกว้างขึ้นทุกวันนี้ตลาดกว้างขึ้นจากการคมนาคมสื่อสารหรือเทคโนโลยีการขนส่งครับทำให้การค้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะโลกมันเชื่อมกันไปหมดแล้วลักษณะแบบ globalization ใช่ไหมครับอันตลาดที่กว้างขึ้นมันเลยทำให้เกิดการค้าเสรีที่มากขึ้นเองครับนอกจากเรื่องของเจ้าตลาดที่กว้างขึ้นแล้วเนี่ย เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีเรื่องของการเงินมันก็มีส่วนช่วยนะครับเพราะทุกวันนี้จะพบว่าเทคโนโลยีด้านการเงินเนี่ยโอ้มันก้าวหน้าล้ำมากเลยสมัยก่อนจะไปค้าขายทั้งทีเนี่ยเป็นไงครับต้องไปเปิดธนาคารในประเทศนั้นนะฝากเงินฝากบัญชีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะใช้แอปพลิเคชันเช็คตอนนี้มีเงินเข้าแล้วเห็นไหมขายของสำเร็จแล้วมันมีแอปพลิเคชันแบบนี้เยอะแยะมากเลยสามารถนั่งตรวจสอบที่ประเทศตัวเองไม่ได้ต้องไปถึงประเทศนั้นเลยเห็นไหมครับเทคโนโลยีด้านการเงินก็ซับซ้อนมากขึ้นเนาะอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การค้าเสรีเนี่ยนิยมมากขึ้นคือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะพบว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปิดการค้าเสรีมากขึ้นสาเหตุก็คือว่าเหตุผลหนึ่งเลยคือว่าการค้าเสรีเนี่ยมันทำให้มันมีการนำเอาของจากที่ต่างๆเข้ามาขายเนาะมันทำให้เกิดการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนใช่ไหมระหว่างวิทยาการหรือเทคโนโลยีรวมถึงสินค้าที่มีระหว่างกันมากขึ้นนะครับเห็นว่าการค้าเสรีเนี่ยกำลังเติบโตมากขึ้นเองครับอีกนโยบายหนึ่งคือนโยบายการค้าแบบกีดกันหรือคุ้มกันครับ กีดกันหรือคุ้มกันเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากีดกันแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าจะเข้ามาขายเนี่ยคงไม่สามารถเข้ามาได้ง่ายมันจะต้องมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเช่นต้องจ่ายภาษีหนักๆนะหรือมี limit ว่าส่งมาได้ต้องเท่านี้นะถ้ามากกว่านี้ไม่ได้ต้องมีสลากนู่นสลากนี่มีประกันคุณภาพให้ชัดเจนให้มันมีเงื่อนไขให้มันดูเหมือนเข้าขายมาได้ยากใช่ไหมครับอันนี้คือลักษณะของการค้าคุ้มกันซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับประเทศต่างๆเนี่ยที่จะใช้นโยบายแบบคุ้มกันเนี่ยเขาคุ้มกันทำไมอ๋อ เหตุที่เขาใช้นโยบายแบบคุ้มกันเนี่ย เหตุหลักเลยคือเขาไม่ต้องการให้สินค้าต่างชาติเนี่ยเข้ามาค้าขายในประเทศไม่ต้องการให้คนในประเทศไปซื้อของต่างชาติให้มากเห็นไหมฮะพูดง่ายๆคือเพื่อต้องการจะปกป้อง อันเป้าหมายหลักๆเลยของการคุ้มกันเนี่ยทำเพื่อต้องการจะปกป้องเศรษฐกิจในประเทศ ปกป้องเศรษฐกิจในประเทศนะก็เลยพยายามจะกีดกันไม่ให้ สินค้าชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาค้าขายในประเทศได้ง่ายนั่นเองครับคราวนี้การกีดกันหรือการคุ้มกันเนี่ยมันมีหลายแบบหลายเวอร์ชันนะแบบที่หนึ่งคือแบบใช้ภาษี อันนี้ก็ชัดเจนมากคือใช้ภาษีเลยนะก็คือเช่นตั้งกำแพงภาษี เช่นบอกว่าเนี่ยจะเอาของมาขายประเทศ A ใช่ไหมประเทศ A ก็เลยเก็บภาษีสัก 120% นึกภาพตามครับถ้าเกิดเก็บภาษีกันโหดขนาดนี้เนี่ยประเทศที่จะเอาของมาขายเป็นไงครับพอเราเอาของมาขายปุ๊บเนี่ยประเทศไหนเก็บภาษีแพงพอเอาของมาขายปุ๊บเนี่ยของที่จะเอาไปขายเป็นไงครับราคาก็เป็นไงก็จะแพงขึ้นด้วยเพราะว่าเขาจะต้องบวกภาษีที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วสินค้าประเทศเหล่านั้นที่พอเอามาขายแล้วต้องจ่ายภาษีโหดขนาดนี้เนี่ยของของเขาก็จะราคาสูงมาก พอราคาสูงมากเกิดอะไรขึ้นครับคนในประเทศที่รับของเข้ามาขายเนี่ยไหมครับก็จะไม่สามารถซื้อสินค้าของเขาได้เนื่องจากว่าสินค้าเขาแพงมากๆเลยมันเป็นการตัดนะไม่ให้สินค้าของชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาขายได้โดยง่ายนั่นเองครับนี่คือการตั้งกำแพงภาษีเนาะซึ่งจะบอกว่าวิธีนี้เนี่ยถ้าประเทศไหนทำนะจะโดนแบนเลย <laughs> นี่นะจะโดนแบนเลยก็เป็นวิธีการกีดกันที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยรับความนิยมเท่าไหร่นะรับไม่ค่อยได้นะอีกวิธีหนึ่งคือการกีดกันแบบไม่ใช้ภาษี มันก็มีวิธีเหมือนกันนะเช่นกำหนดโควต้าสินค้าแปลว่าอะไรครับมีการกำหนด limit เช่นเอ้ยเอาของมาขายได้นะแต่ว่าเราขอให้ขายแค่ประมาณปีละ10 ล้านอันอะไรเงี้ยถ้ามากกว่านั้นเราจะไม่รับเห็นไหมฮะก็คือยังมีการรับให้มาขายแหละแต่เพียงแค่ว่าครับมี limit ให้อย่ามากไปกว่านี้นะก็เป็นการกีดกันอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบปิดกั้นเลยนะไม่ต้องเอาของมาขายเลยหรือกีดกันด้วยการกำหนดเป็นมาตรฐานสินค้าโอ้สินค้าคุณมีคุณภาพหรือเปล่าเราไม่เชื่อหรอกคุณต้องมีมาตรฐานมีสลากมารองรับไว้เช่นอุตสาหกรรมคุณเป๊ะไหมก็ต้องมีตา ISO ใช่ไหมมาตรฐานอุตสาหสินค้าอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยหรือสินค้าคุณรักโลกไหมถ้ายืนยันว่ารักโลกจริงคุณก็ต้องมีสลากนี่ไงฉลากเขียว Green Label นี่สลากเขียวก็สินค้าไหนที่มีสลากนี้ก็แปลว่าสินค้าตัวนั้นเป็นไงครับแปลว่ารักโลกนะไปรักโลกแบบตั้งแต่กระบวนการผลิตยันถึงจากฟาร์มมาถึงผู้บริโภคก็ถึงมาถึงย่อยสลายไปมันก็ยังรักโลกอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือสินค้าของเราเนี่ย ตัดแต่งพันธุกรรมหรือเปล่าถ้าไม่ตัดแต่งเนี่ยก็ต้องมีฉลากติดด้วยนะก็จะมีฉลาก non GMO คือจะมาบอกแบบยืนบอกว่าสินค้าเรารักโลกนะสินค้าเรามีมาตรฐานนะโดยไม่มีสลากพวกนี้ไม่ได้ต้องมีสลาก และการที่มันมีการกำหนดมาตรฐานสินค้าแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกีดกันได้ยังไงครับก็อยากจะบอกเลยว่าเวลา ผู้ผลิตเนี่ยครับเขาจะต้องแบบได้มาตรฐานสินค้าให้มีสลากพวกนี้มาติดเนี่ยต้องลงทุนนะเขาจะต้องไปจ้างคนมา QC ตรวจสอบมาทดลองแล้วก็มีการติด ฉลากมาตรฐานในตารางของสินค้าใช่ไหมครับซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ได้ตลอดไปนะเพราะมันจะต้องแบบขอเป็นอาจจะขอเป็นรายปี 2-3 ปีนั่นแปลว่ามี cost ครับเพราะว่าผู้ผลิตจะต้องมี cost มีต้นทุนที่ต้องจ่ายกับการที่ต้องให้มีการรับรองมาตรฐานสินค้านั่นเท่ากับว่าเป็นการทำให้ผู้ผลิตนั้นเนี่ยต้องตั้งราคาที่แพงขึ้นเพราะว่ามันจะต้องบวกไอ้ต้นทุนของการติดมาตรฐานสินค้าแน่นอนครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ของเนี่ยเวลาเอาไปขายระหว่างประเทศแล้วสินค้ามันแพงอ่ะมันโอกาสที่จะขายออกเนี่ยก็ค่อนข้างยากเพราะว่ายิ่งของแพงคนยิ่งอยากซื้อน้อยใช่ไหมล่ะ นี่ก็เป็นวิธีการกีดกันอย่างหนึ่งเนาะ วิธีกีดกันอีกแบบหนึ่งนี่เลยฮะ GSP ไม่ใช่ GPS นะถ้า GPS นั่นเป็นวิชาภูมิศาสตร์นะฮะ GSP ก็คือสิทธิพิเศษเขาชื่อว่าสิทธิพิเศษ ทางภาษีศุลกากร ทางภาษีศุลกากรแปลว่าอะไรครับแปลว่าการสิทธิ GSP เนี่ยมันเป็นสิทธิที่ประเทศที่พัฒนาแล้วครับให้แก่ประเทศที่กำลังพัฒนาให้สิทธิ์ไปเลยเช่นสมมติประเทศ อเมริกานะเคยให้สิทธิ GSP เราเนาะให้สิทธิ GSP เราแปลว่าอะไรประเทศไหนที่ได้รับสิทธิ GSP เนี่ยประเทศนั้นไม่ต้องเสียภาษีครับได้รับการยกเว้นภาษีซึ่งดีแน่นอนมันทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยว่าเราของไปขายที่สหรัฐอเมริกาไงครับไม่ต้องเสียภาษีมากหรือแทบไม่ต้องเสียเลยเพราะว่าเราได้รับสิทธิ GSP ยกเว้นการจ่ายภาษีศุลกากรเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศเหล่านั้นเขาไม่โอเคกับเราแล้วเขาไม่อยากได้สินค้าของเราทำไงดีครับเขาก็จะ ตัดสิทธิ์ตัวนี้ออกไปสุดท้ายแล้วกับว่าเราก็ต้องเสียภาษีเหมือนเดิมใช่ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สหรัฐอเมริกาครับ เลิกให้สิทธิ์ GSP กับเราใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็แปลว่าต่อไปนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาของไปขายเขาโดยที่เป็นไงครับ ราคาก็จะแพงขึ้นเนาะเพราะเราต้องบวกภาษีต้องจ่ายก็เป็นการกีดกันอย่างหนึ่งเนาะเมื่อไหร่ก็ตามมีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นนี่เรียกว่ากีดกันหมดนะครับสุดท้ายคือการอุดหนุนตลาดหรือทุ่มตลาดอันนี้คือขายของถูกตัดราคาคู่แข่งไปเลยฮะทำให้อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถจะขายได้เพราะว่าคนก็เทมาซื้อของเจ้าที่ถูกกว่าใช่ไหมครับทั้งหมดเนี่ยคือการกีดกัน จะบอกว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจริงๆมันมีหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลเรื่องของการค้าระหว่างประเทศโดยตรงหน่วยงานนั้นชื่อว่า WTO นี่ World Trade Organization องค์กรการค้าโลกเนี่ยเป็นองค์กรกลางเลยนะฮะเป็นองค์กรระหว่างประเทศระดับโลกเลยที่จะดูเป็นเวทีเจรจาเรื่องของการทะเลาะพิพาทด้านการค้าเจรจาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศและพยายามส่งเสริมให้โลกเราเนี่ยเดาซิว่าเขาส่งเสริมให้โลกเราค้าแบบไหนครับนี่แน่นอนครับเขาส่งเสริมให้โลกเราเนี่ยค้าแบบเสรี อยากให้โลกทั้งใบค้าแบบเสรีนี่ต้องการเลย เพราะว่าอยากจะลดข้อจำกัดทางการค้านะระหว่างกันนะให้มันมีความเป็นธรรมมากขึ้น แต่รู้ไหมว่าการค้าเสรีเนี่ยมันมีข้อเสียแหละ ข้อเสียของการค้าเสรีคืออะไรรู้ไหมหลักๆเลยฮะข้อเสียของการค้าเสรีข้อแรกเลยก็คือว่าแน่นอนครับบางครั้งเนี่ย ถ้าเปิดค้าเสรีปุ๊บเนี่ย นั่นแปลว่าของแต่ละประเทศมันจะเข้ามาขายในบ้านเราได้ง่ายเลยใช่ไหมเพราะเขาไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมแล้วก็ราคาก็จะแบบไม่แพงด้วยใช่ไหม มันจะเกิดกับกรณีที่ถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ยสินค้าที่เราผลิตในประเทศเนี่ยไม่เป๊ะ อุตสาหกรรมการผลิตเราไม่เป๊ะ แล้วไปเปิดเสรีกับประเทศที่เขาอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยเป๊ะกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือสินค้าของประเทศนั้นเนี่ยมันจะมาตีตลาดเราหมดเลย เขาจะมาตีตลาดมาทำลายตลาดเราหมดเลย อย่างตัวอย่างเช่นว่าเราเปิดค้าเสรีกับญี่ปุ่นเนี่ยรถยนต์ญี่ปุ่นเป็นไงครับโอ้โห เขาเกรดดีมากๆเลยใช่ไหมเขาเชี่ยวชาญเรื่องของการผลิตอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ราคาก็พอไม่ต้องเสียภาษีราคาเป็นไงครับก็จะไม่ค่อยแพงมากนัก พอมาขายในเมืองไทยปุ๊บแน่นอนครับทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยเองที่เป็นประเทศไทยผลิตเองเนี่ยสู้ไม่ได้ สุดท้ายอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยเป็นไงครับก็ล้มกันไปเลยใช่ไหมเนี่ยมันก็พูดง่ายๆคือมันมีผลเสียคือมันอาจจะทำลายอุตสาหกรรมการผลิตนะอีกประเทศหนึ่งที่กำลังพัฒนา อาจจะทำลายอุตสาหกรรมการผลิตอีกประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะนี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นข้อเสียของการค้าเสรีคือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการแอบขายสินค้าด้อยคุณภาพ เป็นการเอาเปรียบ พอค้าเสรีปุ๊บมันอาจจะไม่ได้มีการ control หรือว่าตรวจสอบมาตรฐานสินค้าใช่ไหมครับ มันอาจจะเกิดการขายสินค้าที่ด้อยคุณภาพ เกิดการเอาเปรียบเกิดขึ้นนี่ท่านจะเห็นว่าการค้าเสรีเขาก็มีข้อเสีย มันเลยทำให้ชาวโลกในประเทศต่างๆเนี่ยก็พยายามจะ ค้าแบบไหนดี หลังๆเขาก็หันมาค้าแบบ กีดกันมากขึ้น นี่ตอนนี้เทรนด์โลกจะเป็นลักษณะแบบนี้ หันมาค้าแบบกีดกันมากขึ้น แต่ว่ากีดกันแบบไหนดีล่ะที่มันดูไม่น่าเกลียดคำตอบคือกีดกันแบบไม่ใช้ภาษีครับ นี่ เพราะถ้าเกิดใช้ภาษีเมื่อไหร่จะโดนแบนเลยนะ หลังๆ ชาวโลกก็จะมาค้าขายแบบไม่ใช่ภาษีกันกีดกันแบบไม่ใช่ภาษี โดยวิธีการที่นิยมมากที่สุดเลย คือวิธีการนี้ฮะคือการกำหนดมาตรฐานสินค้า เพราะมันดูแบบมันดูดีนะ มันดูเหมือนกับพูดเพื่อประกัน คุณภาพสินค้าที่เข้ามาการันตีได้ว่าสินค้ามันดีจริงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม cost เพิ่มต้นทุนของประเทศที่เขากำลังเอาของมาขายกับเราทำให้เขาลำบากมากขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของการค้ากับต่างประเทศนะ จริงๆจะบอกว่าพอพูดถึงการค้าปุ๊บก็ต้องพูดถึงการลงทุนด้วยครับ การลงทุนระหว่างประเทศมาดูกันดีกว่าครับ นี่ การลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบ ก็คือลงทุนแบบทางตรงนะกับทางอ้อมหลักๆนะ ทางตรงกับทางอ้อม ทางตรงคืออะไรครับ ทางตรงก็คือไปเปิดสาขาเลย เอาเงินไปเลยไปเปิดสาขาเปิดกิจการเลยที่ประเทศนั้นที่เราไปลงทุนนั่นแน่นอนว่าผลตอบแทนที่ได้รับเลยฮะจากการที่ไปลงทุนลักษณะแบบนี้ไปเปิดโรงงานไปเปิดสาขาเนี่ยผลตอบแทนคือกำไรเราจะได้กำไรเป็นผลตอบแทน แต่ถ้ากรณีที่เป็นการลงทุนทางอ้อมเดี๋ยวนี้ก็ลงทุนทางอ้อมก็นิยมมากขึ้นไม่ไปเปิดสาขาแต่ใช้วิธีการเล่นหุ้นเลยไปซื้อหุ้นของกิจการนั้นใช่ไหมไปซื้อหลักทรัพย์ของกิจการนั้นหรือไม่ก็ลักษณะของการที่ปล่อยกู้ ปล่อยสินเชื่อให้กับกิจการนั้นๆนะฮะ ซึ่งพวกนี้ผลตอบแทนเนี่ยก็ไม่ใช่กำไรแล้วผลตอบแทนจะเป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยท่านเห็นว่าการลงทุนเนี่ยมี2แบบแบบแรกคือทางตรงแบบอีกแบบคือทางอ้อมความต่างคือ1เลยต่างตรงไหนบ้าง1ต่างกันที่1เลยวิธีการใช่ไหมวิธีการในการลงทุนต่างกัน2ก็คือผลตอบแทน ก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะต้องเช็คให้ได้ว่าถ้าสถานการณ์มาต้องตอบให้ได้ว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นการลงทุนทางตรงหรือว่าการลงทุนทางอ้อมนั่นเองครับนี่แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือการลงทุนเนี่ยสมมติกรณีการลงทุนทางตรง การลงทุนทางตรงเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียไงบ้างสมมติว่าประเทศ A ครับนี่มาลงทุนที่ประเทศ B มาเปิดโรงงานเลย ที่ประเทศ B แน่นอนครับ คิดว่าประเทศ B เนี่ยที่ถูกลงทุนเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง มาข้อดีกับข้อเสียข้อดีก่อนข้อดีคิดว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆแน่นอนครับประเทศ B เนี่ยก็จะ happy มากตรงที่ว่าพอโรงงานมาเปิดใช่ไหมมันทำให้คนในประเทศ B บอยมีงานทำอันข้อดีคือเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นใช่ไหมขณะเดียวกันก็การที่เข้าโรงงานมาลงมันก็อาจจะทำให้เกิดการ แลกเปลี่ยนใช่ไหมแลกเปลี่ยนพวกวิทยาการเทคโนโลยีในการผลิต เทคโนโลยีในการผลิต อันนี้ก็จะเป็นข้อดีครับประเทศ B บอยก็จะมีการเรียนรู้พวกนี้เกิดขึ้นแต่ข้อเสียก็มีนะข้อเสียคือ อาจจะทำให้โรงงานเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโรงงานเหล่านี้เนี่ยไม่รักโลกไม่อะไรอาจจะทำมาสร้างมลพิษที่เกิดขึ้นก็ได้ในประเทศ ที่ถูกลงทุนหรืออาจจะถูกดูดทรัพยากรไปใช้ใช่ไหมจริงๆเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประเทศ A เนี่ยมาลงทุนที่ประเทศ B อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศ A เนี่ยไม่มีทรัพยากรก็ได้ทรัพยากรเนี่ยมีไม่พอก็เลยไปยังประเทศที่มีทรัพยากรที่เพียงพอเองครับนี่นะ การลงทุนและก็การค้าประเทศเนี่ยเอาจริงๆมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรครับจริงๆมันมีสาเหตุนะสาเหตุที่ทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศทำไมต้องมีการค้าระหว่างประเทศล่ะ ทำไมถึงต้องไปซื้อของกันระหว่างประเทศเหตุผลหลักๆคือหนึ่งเลยเพราะว่าเรามีทรัพยากรที่ไม่เหมือนกัน ทรัพยากรเราต่างกันครับ เรามีเขาไม่มีใช่ไหมครับมันก็จะส่งผลให้มีวัตถุดิบที่แตกต่างกันด้วยพวกนี้ก็จะเป็น ปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้เกิดการค้าประเทศเราเลยต้องไปซื้อในประเทศที่เขาสามารถมีทรัพยากรหรือวัตถุดิบเหล่านั้นใช่ไหมอย่างเนี้ยเราน้ำมันเรามีน้อยเราก็ต้องไปซื้อน้ำมันจากกลุ่มประเทศโอเปกอะไรเงี้ยครับอันที่2ก็คือสินค้าครับสินค้าที่ผลิตได้ก็อาจจะต่างกันเราจะเชี่ยวชาญเรื่องของการผลิตสินค้าประเภทเกษตรกรรมใช่ไหมอุตสาหกรรมแบบเพื่อการเกษตรหลักๆแต่ถ้าอุตสาหกรรมหนักเลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องเป็นประเทศแบบญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฉะนั้นความเชี่ยวชาญเนี่ยความเชี่ยวชาญในการผลิตสินค้า ใช่ไหมฮะ specialization เนี่ยมันไม่เหมือนกันอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดความต่างกันก็คือต้นทุนครับต้นทุนในการผลิตต่างกันครับ จริงๆบางอย่างเราจะมีวัตถุดิบก็ได้นะในประเทศเราแต่เพียงแค่ว่าถ้าผลิตในประเทศเราเนี่ยเราจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงมาก ก็ไม่คุ้มที่จะผลิตดังนั้นเนี่ยก็ไปซื้อในประเทศอื่นดีกว่าที่เขาแบบว่าต้นทุนมันถูกกว่าเห็นไหมต้นทุนเทคโนโลยีก็มีผล นะครับนี่อันหลักๆเลยเนี่ย3ข้อเนี่ยคือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการค้าและว่าการลงทุนระหว่างประเทศนั่นเองครับ คราวนี้เวลาเราค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจ มา จะเห็นได้พบว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราค้าต่างประเทศเนี่ยไปประเทศเดียวไม่ได้นะไปประเทศเดียวไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่สามารถไปสู้กับประเทศที่เขามี GDP ที่สูงหรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจได้อย่างประเทศไทยถ้าเราจะไปประเทศเดียวไปสู้ค้าขายกับจีนเราก็คงไม่รอดใช่ไหมครับหรือไปสู้กับกลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกันแต่พอเรารวมกลุ่มกันเป็นอาเซียน พอรวมกลุ่มกันเป็นอาเซียนปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็สามารถมีอำนาจที่จะไปต่อรองกับประเทศต่างๆได้เห็นไหมแล้วพอเรารวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยมันมีประโยชน์เกิดขึ้นมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยเราจะมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นหลังๆก็จะพบว่าเวลาเราเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมประเทศต่างๆรอบโลกก็จะเริ่มมาดูเราสนใจเรามากขึ้นเนาะจริงๆน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออย่างอาเซียนน่ะตัวอย่างอาเซียนชัดเจนมากคือพอเรารวมกลุ่มกันใช่ไหมครับเรามีพลังในการต่อรองมากขึ้น เห็นไหมแล้วก็เกี่ยวกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดเราก็จะกว้างขึ้นฮะตลาดก็จะกว้างขึ้นครับเพราะว่าแน่นอนแต่ก่อนเราก็ค้าขายกันเองใช่ไหมสองประเทศก็แค่สองประเทศที่ค้าขายเป็นทวิภาคีแต่พอเรารวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยเราสามารถค้าขายกันได้หมดเลยใน10ประเทศใน10ประเทศก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็จะมีการปรับเงื่อนไขให้มันมีข้อจำกัดน้อยลงเช่นอย่างอาเซียนเนี่ยก็ตอนนี้กำลังปรับเงื่อนไขให้ภาษีนำเข้าระหว่างกันให้น้อยให้0 ถึง 5% ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะมีข้อกำหนดที่ยอมให้อาชีพประมาณ 8-9 อาชีพสามารถที่จะเดินทางไปทำอาชีพระหว่างประเทศได้คือตลาดกว้างขึ้นเห็นไหมมันมีประโยชน์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ1อำนาจการต่อรองที่สูงขึ้น2ตลาดที่กว้างขึ้นนะ3นะลดการแข่งขัน ลดการแข่งขันกันเองสำคัญเลยแต่ก่อนเนี่ยกลุ่มอาเซียนเราเนี่ย เรามีข้อจำกัดนะคือว่าเราเป็นกลุ่มที่ผลิตสินค้าเป็นไงครับเหมือนกันหมดเลยอ่ะเป็นสินค้าเกษตรกรรมสินค้าขั้นปฐมภูมิกันเลยยางพารายางพาราเขาก็ยางพาราเราก็ยางพาราเกิดอะไรขึ้นครับพอมาค้าขายปุ๊บแย่งลูกค้ากันเองนะสุดท้ายไกลๆไปไปมาๆก็มันไม่มีใครได้ประโยชน์จากการที่แย่งกันนะก็เลยจับมือกันดีไหม นั้นจะเห็นว่ากลุ่มอาเซียนเนี่ยตอนหลังเข้ารวมกลุ่มกันพอเข้ารวมกลุ่มกันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมีการแบ่งเลยแบ่งความรับผิดชอบในการผลิตสินค้าเลยว่าอะถ้าเป็นประเทศพม่าเนี่ยเน้นไปเลยเรื่องของการประมง ประมงเหมืองแร่เอาไปเลยถ้าเป็นอินโดนีเซียก็เป็นพวกธุรกิจไม้และก็ยานยนต์ถ้าเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็เอาไปเลยประเทศฟิลิปปินส์ใช่ไหมหรือถ้าเป็นพวกเทคโนโลยีสารสนเทศหรือพวกวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สิงคโปร์รับไปส่วนประเทศไทยก็รับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การบินอย่างเงี้ยครับคือแบ่งกันไปเลยตามความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อลดการแข่งขันกันเองอันนี้ก็จะเป็น ข้อดีที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนั่นเองครับจริงๆกลับมาย้อนที่อำนาจต่อรองนะ อาเซียนเราพอรวมกลุ่มกับปุ๊บเนี่ยอาเซียนเรามีข้อได้เปรียบอะไรบ้าง เรามีประชากรที่พอเรารวมกลุ่มปุ๊บประชากรเราเยอะขึ้นนะ ประชากรเยอะขึ้นนั่นแปลว่าตลาดเรากว้างขึ้นงั้นใครที่จะมาดีลกับอาเซียนเราก็เหมือนกับแทนที่จะได้ขายแค่ประเทศไทยก็เหมือนได้ขายกันไปทั้งหมดเลยในกลุ่มอาเซียนใช่ไหมแล้วแรงงานเราถูกมากเลยค่าแรงเราถูกอันต่างชาติเนี่ยตาลุกวาวเลยครับอยากจะใช้อาเซียนเนี่ยเป็นฐานในการผลิตเพราะจะได้ใช้แรงงานที่แบบถูกอ่ะเพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตใช่ไหมเฉพาะมีการลงทุนจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาในกลุ่มอาเซียนมากขึ้นนั่นเองมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็นอกจากนี้เรามีทรัพยากรโดยทรัพยากรในภูมิภาคเรายังเยอะและอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเห็นไหมเราเหมือนเป็นแบบ อะไรอ่ะเป็นแหล่งที่ใครๆก็อยากจะเข้ามาจับจ้องนะโอเคนี่คือประโยชน์ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจครับคราวนี้เวลาเขารวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ย มันก็จะมีเลเวลไว้นะมี step มีเลเวลแปลว่าทุกกลุ่มเนี่ยดูจากสไลด์เลยครับมีทั้งหมด5เลเวลครับแปลว่าทุกกลุ่มเนี่ยมันจะเริ่มที่กลุ่มขั้นแรกก่อนคือเขตการค้าเสรีเก่งขึ้น up level เป็นสหภาพศุลกากรเก่งขึ้นเป็นตลาดร่วมเก่งขึ้นอีกเป็นสหภาพเศรษฐกิจและสุดท้ายเลยคือสหภาพเหนือชาติเห็นอะไรบางอย่างไหมมันเหมือนเป็นบันไดอะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้าเกิดเราขึ้นถ้าเกิดว่ากลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มนี้เนี่ยอยู่บันไดขั้นที่3แปลว่าเขามี character ของขั้นที่1และขั้นที่2สะสมไปด้วยนะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดกลุ่มเศรษฐกิจนี้อยู่ระดับขั้นที่4แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเขาจะต้องมี ลักษณะของขั้นที่1 2และ3สะสมไปด้วยคือแปลว่ายิ่งอยู่มากขั้นมันก็จะเก็บเลเวลอ่ะมันเล่นเกมใช่ไหมก็จะเก็บอาวุธไปเรื่อยๆด้วยกันเนาะซึ่งเวลาข้อสอบถามก็จะถามว่า กลุ่มนี้มีลักษณะแบบนี้กลุ่มนี้อยู่ระดับใด คราวนี้หนูก็ต้องรู้แล้วแหละว่าแต่ละระดับเนี้ยมันมีลักษณะยังไงแล้วพอขั้นที่สูงขึ้นปุ๊บเนี่ยหนูต้องเอาระดับลักษณะของขั้นที่ต่ำกว่านี้มา รวมๆซ้ำๆไปด้วยนั่นเองครับเริ่มจากอันแรกก่อนก็คือเขตการค้าเสรีครับเขตการค้าเสรีคืออะไรจำอย่างนี้กันนะเขตการค้าเสรีคือไม่เก็บภาษีในกลุ่มno tax in group นะไม่เก็บภาษีในกลุ่มแต่ว่าเก็บต่างกลุ่มต่างกันเก็บ tax ต่างกลุ่มต่างกันแปลว่าอะไรครับส่วนนี้คือเขตการค้าเสรีสักเขตหนึ่งนะเขตนี้มีสมาชิกอยู่4ประเทศกอไก่ขอไข่คอควายงองูเขตการค้าเสรีแปลว่าในกลุ่มไม่เก็บภาษี แปลว่ากขคงจะค้าขายกันค้าเลยเต็มที่ไม่ต้องเสียภาษีเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่มีกลุ่มประเทศข้างนอกเข้ามาค้าขายอ่ะประเทศ A เข้ามาค้าขายตะกี้ให้ท่องว่าอะไรนะเขตการค้าเสรีคือไม่เก็บภาษีในกลุ่ม เก็บต่างกลุ่มต่างกันแปลว่าประเทศ A เป็นประเทศนอกกลุ่มเข้ามาติดต่อค้าขายกับกลุ่มกขคงตัวนี้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าต้องเสียภาษีแล้ว แต่เสียภาษี ไม่เท่ากันกอไก่จะเก็บสัก 10%ขอไข่จะเก็บ2ขอไข่จะเก็บ100งองูจะไม่เก็บเลยก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ประเทศนั้นๆเลยอันลักษณะการค้าเสรีคือในกลุ่มมันไม่เก็บ แต่ถ้าเก็บต่างกลุ่มอ่ะเก็บต่างกัน เขตการค้าเสรีเขาจะมีตัวย่อว่า FTA นะครับ มันมาจาก Free Trade Area ซึ่งก็จะมีเขตการค้าเสรีที่สำคัญเช่น NAFTA อันนี้ก็เป็นเขตการค้าเสรีที่อเมริกาเหนือใช่ไหมครับที่อเมริกาเหนือและ LAFTA อันนี้ก็โซนละตินอเมริกา ตั้งแต่อเมริกากลางใต้เม็กซิโกไปถึงอเมริกาใต้ บ้านเราก็มีครับ AFTA AFTA นี้ ไม่ใช่เอเชียนะคืออาเซียน เป็นเขตการค้าเสรีของชาวอาเซียนครับ ต่อมาดู step ที่ 2 ครับสหภาพศุลกากร ชื่อก็บอกว่าศุลกากรครับศุลกากรแปลว่าภาษีนั้น ลักษณะของ step ที่ 2 คือเก็บนอกกลุ่มเท่ากัน เก็บนอกกลุ่มเท่ากัน นี่คือสิ่งที่มันเพิ่มมานะ ในกลุ่มไม่เก็บยังเหมือน step แรก แต่คราวนี้เก็บนอกกลุ่มเท่ากันแปลว่าประเทศ A เหมือนเดิม ประเทศ A จะเข้ามาค้าขายกับกลุ่มนี้ที่เป็นสหภาพศุลกากร นั่นแปลว่าต้องเก็บเท่าสมมติว่าคุยกันว่ากลุ่มนี้จะเก็บ 5%ก็แปลว่ากขคงก็ต้องเก็บ 5% จากประเทศนอกกลุ่มเท่ากันหมดนะครับ ต่อมากลุ่ม step ที่ 3 คือตลาดร่วมครับ ตลาดร่วม อันนี้จะลักษณะเด่นก็คือเคลื่อนย้าย ปัจจัยการผลิต ได้อย่างเสรี เคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตได้อย่างเสรี ปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง ก็คือที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในประเทศกลุ่มนี้ เจ้าปัจจัยทั้ง 4 มัน flow ได้หมดเลย เช่น แรงงานกอไก่อยากมาทำงานในขอไข่มาเลยไม่ต้องทำวีซ่า ผู้ประกอบการงองูอยากไปลงทุนที่คอประเทศคอควายไปเลย คือพูดง่ายๆคือ move ไปได้หมดเลยอ่ะปัจจัยทั้ง 4 แต่ก็ยังมีมันก็มีลักษณะแรกอยู่นะ คือไม่เก็บภาษีในกลุ่ม เก็บนอกกลุ่มเท่ากัน เพิ่มเข้ามาคือนะเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตได้อย่างเสรีครับนี่ต่อมา step ที่ 4 ครับสหภาพเศรษฐกิจ อันนี้จะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ concept ก็คือว่ามีนโยบายเศรษฐกิจเดียวกัน มีนโยบายเศรษฐกิจเดียวกันเช่นอะไรบ้าง เช่นมีเงินสกุลเดียวกัน มีสกุลเงินเดียวกัน หรือว่ามีธนาคารกลางร่วมกัน เอ๊ะมันมีอยู่ที่หนึ่งนะ มันมีกลุ่มเศรษฐกิจเดียวในโลกที่มาถึงขั้นนี้ก็คือ EU ครับ EU ครับ EU เป็นกลุ่มที่แกร่งและแข็งแรงที่สุดแล้วมาถึง step ที่ 4 EU มีเงินสกุลเดียวกันใช่ไหมคือยูโรใช่ไหมแล้วมีธนาคารยูโรแบงก์นั่นแปลว่าเวลาเราไปทำธุรกิจการค้าลงทุนในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปเป็นไงครับ มันไม่ต้องแบบมาฝากธนาคารเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสกุลเงินด้วยเห็นไหมมันทำให้การค้าและการลงทุนเนี่ยมัน flow มันเสรีมันง่าย ลดข้อจำกัดของเรื่องของการแลกเปลี่ยนค่าเงินไปเนี่ยมันดีมากนะฮะนี่คือ EU ครับสุดท้ายคือกลุ่มสหภาพเหนือชาติสหภาพเหนือชาติเนี่ยมันคือ รวมเป็นประเทศเดียวกันน่ะมีนโยบายทางการเมือง การต่างประเทศคือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยพูดง่ายๆคือรวมเป็นประเทศเดียวกันน่ะทำได้หรอจะบอกว่าไอ้เจ้าขั้นนี้เป็นขั้นที่หนูเขียนเลยว่าโอเวอร์มากๆเลยเป็นขั้นที่ทำได้ยากและยังไม่มีประเทศไหนทำไปถึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะมาถึงขั้นสหภาพเหนือชาติเนี่ยคงจะต้องแบบ ต้องเสียเอกราชแต่ละรัฐเลยอ่ะเพื่อให้มันมีลักษณะของการปกครองนโยบายเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเหมือนกันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นการรวมกลุ่มนะครับเราเห็นว่าการรวมกลุ่มเศรษฐกิจเนี่ยมันมีระดับอยู่ใช่ไหมมีระดับอยู่สำหรับอาเซียนของเราเนี่ยเราเป็น step การค้าเสรีและตอนนี้ก็มีการปลดล็อกเช่นด้วยการที่ ให้มีบางอาชีพสามารถที่จะแบบไปทำงานในประเทศต่างๆได้ใช่ไหมครับจริงๆมันมีลักษณะคล้ายมันตลาดร่วมนิดนึงแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดตลาดร่วม 100% นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องของการค้าและก็การลงทุนระหว่างประเทศนะเห็นว่าหลักๆข้อสอบก็จะออกอยู่3เรื่องคือ1การค้า แยกให้ได้ว่าเป็นค้าเสรีหรือค้าคุ้มกันอันนี้เขาก็จะถามนะครับข้อดีข้อจำกัดของการค้าเสรีค้าคุ้มกันคืออะไรทำไมถึงมีการค้าระหว่างประเทศเนาะอันที่2ถ้าเป็นเรื่องการลงทุนนะเขาก็จะถามว่าเคสนี้เป็นการลงทุนทางตรงหรือทางอ้อม ทางตรงทางอ้อมต่างกันอย่างไร แล้วก็ถ้าลงทุนทางตรงแล้วเนี่ย ประเทศที่ถูกลงทุนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียผลประโยชน์อย่างไรส่วนเรื่องการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจก็จะถามเรื่องของกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม step ไหนแต่ละ step ทั้ง5ขั้นนี้มันมีลักษณะอย่างไรการรวมกลุ่มเนี่ยมันมีความสำคัญจำเป็นและมีประโยชน์ยังไงบ้างหลักๆก็จะวนถามประมาณนี้นะครับอย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนนะครับรับรองว่าทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ